โรงเรียนวัดประชุมมิตรบำรุง ยินดีต้อนรับ โรงเรียนวัดประชุมมิตรบำรุง มีพื้นที่จำนวน 6 ไร่เศษ มีเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่ คือ หมู่ 1 และหมู่ 2 ตำบลบ้านฉาง ภายใต้การดูแลของสำนักงานเทศบาลเมืองบ้านฉาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 351 คน ภายใต้การบริหารของนางสุพนาโถน้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดประชุมมิตรบำรุง มีครูประจำการ 12 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน ครูพี่เลี้ยง 1 คน และเจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน จุดเน้นคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐาน การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning คำนึงถึงต้นทุนเดิมที่มีอยู่ เพื่อสร้างโอกาสภายในห้องเรียน นอกห้องเรียน Learning Space พื้นที่การเรียนรู้แห่งใหม่ของเด็กยุคดิจิทัล มีความยืดหยุ่นไม่ปิดกั้นการเรียนรู้ มีห้องเรียนธรรมชาติ เรือนเพาะชำ ศิลปะต้นไม้ ลูกเสือ หัวใจของทักษะที่เกิดสมรรถนะในศตวรรษที่ 21 3 ร 1 ว 1. แรงบันดาลใจ 2. เรียนรู้ 3. ร่วมมือ และ 4. วินัย โมเดล 4 ส ในการบริหารงานของนางสุพนาโถน้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดประชุมมิตรบำรุง 1. สอนความรู้ควบคู่คุณธรรม 2. สร้างคนให้มีคุณภาพ 3. เสริมสร้างประสิทธิภาพสู่ประสิทธิผล และ 4. สานศรัทธาสู่ชุมชน หลักธรรมในการบริหารงาน ศีลห้า พรหมวิหารสี่ และอิทธิบาทสี่ เป้าหมายสู่ความสำเร็จโรงเรียนวัดประชุมมิตรบำรุง ด้านวิชาการ ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น100% ด้านบุคคล มีครูครบชั้นและเป็นครูมืออาชีพ90%ด้านบริหารทั่วไป มีสถานที่เอื้อต่อการเรียนรู้100% ด้านงบประมาณ ทรัพยากรเพียงพอต่อการบริหารร้อยละ 80 กิจกรรมที่ดำเนินการในปีการศึกษา 2565 กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกความอดทน มีระเบียบวินัย รู้จักช่วยเหลือตนเองและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ การแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ทั้งหมด 5 รายการ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง 5 รายการ 1 โรงเรียน 1 อาชีพ ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันการประกวด Best Practice 1 โรงเรียน 1 อาชีพ ประจำปีการศึกษา 2565 ชักเขย่อทะเล นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันชักเขย่อทะเล ณ หาดพลา ได้รับรางวัลชนะเลิศชักเขย่อทีมชาย และรองชนะเลิศอันดับ 2 ทีมหญิง งานกาชาด ได้นำนักเรียนเข้าร่วมโครงการสืบสานเพลงพระราชนิพนธ์ระดับประถมศึกษา เนื่องในงานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และงานกาชาดประจำปี 2565 ความภาคภูมิใจและความสำเร็จ การประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ระดับประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2563 มีคะแนนรวมสูงเป็นอันดับ 2 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 1 การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ประจำปีการศึกษา 2563 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศร้อยละ 46.24 การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ปีการศึกษา 2564 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ โรงเรียนวัดประชุมมิตรบำรุง ขอขอบคุณครับ